เรื่องนี้พระต้องควรรู้นะ จากที่ว่ามีภาพข่าวของพระอาจารย์คึกฤทธิ์นะที่ท่าน shake hand อะไรเนี่ยกับฝรั่งเป็นผู้หญิงอะนะฝรั่งเขาก็จะมีธรรมเนียมการสวัสดีเป็นแบบว่าจับไม้จับมืออะไรเงี้ยหรือว่าการรับประเคนของโดยการที่ไม่ใช้ผ้ารองอะไรเงี้ยนะ พระนี่จะต้องอาบัติเมื่อต้องกายหญิง นะก็เพราะ ก็ต่อเมื่อ มีความกำหนัด นะ แล้วใครจะรู้อะว่าเรามีความกำหนัดหรือไม่มีบางทีพระอาจจะคิดว่ามันอยู่ที่เจตนา บางทีพระปฏิบัติจะรู้เลยเรื่องเจตนานี่จะเป็นหลัก เราไม่ได้มีเจตนาที่จะต้องกายหญิงเพื่อความกำหนัด เพื่อทำให้เกิดเป็นอาบัติอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าว่าภาพมันออกมาปุ๊บโยมไม่รู้หรอก เจตนาคืออะไร ข้อวัตรปฏิบัติพระธรรมวินัยคืออะไรมันไม่รู้ เพราะว่าอาตมาเคยบอกแล้วกฎหมายกับทางโลกหรืออะไรเงี้ย มันจะเอาหลักฐานเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเจตนาเนี่ยมันไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรกันหรอก ก็เลยอยากจะบอกพระบอกว่า เป็นไปได้รับประเคนหรืออะไรใช้ผ้ารองดีกว่า อย่ารับด้วยมือหรืออย่าไปซิกฮงซิกแอนอย่างนั้น มันไม่รู้หรอกว่าเรากำหนัดหรือมีเจตนา อย่างไรบางทีเจตนาเราบริสุทธิ์ แต่ภาพมันออกไปอย่างนั้นมันมองไม่บริสุทธิ์หรอกเพราะว่าทางโลกมันเต็มไปด้วยกิเลสแค่นี้แหละ